ก็อย่างนี้แหละ <laughs> ถูกแล้ว โอ้ เป็นผุ่มๆดีด่ะ โอ้
ส่งสำเนียงได้ยินเสียงในความเป็นไทย แม้ใกล้หรือไกล เพลงกลับไปทั่วทุกทิศที่
มันปวดขา มันปวดขา มันปวดแป๊บเดียวก็หาย เพราะแต่หนูชินแล้ว เดี๋ยวนี้ไม่ค่อย แรกๆมาก็กลัวอยู่ <laughs> กลัวตกเวที
หนูน่ะตัวเล็ก แล้วคือต้องใส่รองเท้าน่ะ มีแต่สูงๆ <laughs> ตอนนั้นไปคือหนูต้องใส่รองเท้ารุ่นพี่ แล้วหนูต้องเต้นทรงตัวบนรองเท้า ตอนนั้นคือ จำท่าไม่ได้ ไม่ได้ซ้อม แล้วเป็นงานแรก ยายหัวหน้าบอกเดี๋ยวก็เต้นได้ เดี๋ยวเอาไปซ้อมสักสองสามทีก็จำท่าได้ เดี๋ยวก็เต้นได้ เอาวะ ทำก็ทำ <laughs> ก็เลยตัดสินใจตั้งแต่นั้น เขาจะเอาตัวที่เท่าๆกัน มีหนูไปตัวเตี้ยอยู่คนเดียว <laughs> แล้วหนูต้อง ทำให้ตัวให้เท่าๆเขา แต่ตอนนี้ สูงแค่ไหนก็เอามาเถอะ <laughs> หนูทำหนูใส่ได้หมดแล้ว
มีเครื่องดื่มมาเป็นเหล้าเป็นอะไรนี่ก็ไม่ให้กินดอกแดนเซอร์วงนี้ไม่ให้กินเหล้าหรือเต้นแต่อยากกินก็คือไปกินแล้วก็ไม่ต้องเต้น <laughs> คือแบบไม่ต้องเมานะคะ
เต้นกินรำกิน เดี๋ยวอีกไม่นานนะมันก็ขายตัวกิน แล้วแต่คนจะคิด เพราะว่าคนในครอบครัวรู้ว่ามายทำงานอะไร มายบอกทุกอย่าง ทุกคนต้องรับรู้กับมายว่าหนูทำงานประเภทนี้ แล้วไม่ใช่ว่าเต้นกินรำกินแล้วจะไปขายตัวทุกคน ลึกๆในใจมันก็มีผิดหวัง แต่ดีที่คนในบ้านยังยังเข้าใจเรายัง support ดี คุณค่าของคนอยู่ที่ความคิดคนมากกว่า ทำตัวเองให้ดีที่สุด
มีคำสัญญา ว่าเราไม่ทอดทิ้งกัน แม้คืนและวันจะโหดร้าย
อยู่เฉยๆไข่มุก พอแล้ว ชื่อน้องไข่มุก ลูกสาว มีคนเดียว สามขวบครึ่ง แบบเดียวกันกับเขาเลย <laughs> ย่าแกเล่าหนูว่าเอามาอยู่ตั้งแต่แบบเบาะพ่อกับแม่แยกทางกันทะเลาะกันแล้วอุ้มหนูมาไว้บ้าน เคยกลัวเขาอายเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้ก็ ทำไปก่อนพอได้ แบ่งเบาในครอบครัว ยังไงก็ ต้องดูแลเขาเองต้องอยู่กับเขาเอง เมื่อก่อนหนูขาดความอบอุ่น พอวันแม่ ตกเย็นมาไม้นอนร้องไห้ปู่ไม่รู้ไม่มีใครรู้ คิดแค่ว่า อ้อมกอดแม่ อบอุ่นแค่ไหน ทุกวันหนูกอดเขาก่อนไปทำงานกอด กอดอยากให้เขารู้ กอดจูบบอกรักเขา ไม่อยากให้เขาเป็นเหมือนหนู
โอ้ยรถตูดเหมือนกัน อ้อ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 รถตูดรถตูดเอ้ามันหลงขา แหละหอน อ่านกะหอนไอ้มาแม
มาแม่
มมาแมม